มาหาอาจารย์ตั้มพี่น้องอาจารย์ตั้มจอดแล้วโอ้ตูดโดนขี้ตมอาจารย์ตั้ม นางงานสองแสนคิวพี่น้อง ตอนนี้ว่างเรามาโอ้ น้ำไหลแล้วน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว ยืนทรงให้กันพี่น้องโอ้ฟ้าร้องแล้วฟ้าร้องแล้วพี่น้อง ขอหายคลิปก่อน ฝนจะตกพี่น้อง ซันนี่ สองร้อยสี่ครับ แล้วก็ สองหนึ่งห้าสี่ ขึ้นไปตรงนี้ได้ไหมพี่น้อง โอ้ สายเนาะสาย ไปยัง เอาแม่มายิ้ม เสียยิ้มพี่น้องมาเจอเสียยิ้มครับ โอ้ เสียยิ้มคุมงานเองเลยครับเสียยิ้ม <laughs> เออ เร่งพี่น้องน้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว คันกั้นคูจะขาดแล้ว โยนดินโยนดินให้กันพี่น้อง ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผม รีบถ่ายคลิปก่อนพี่น้องฝนจะมาแล้วมืดมาอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้เราหยุดพี่น้องเราต้องรีบมาครับ ต้องเก็บเก็บคลิปไว้ก่อนพี่น้อง สี่ครับโกเบจานตั้มจอดแล้วครับ สองร้อยสี่พี่น้อง สองหนึ่งห้า ถือว่ารถสภาพสวยพี่น้อง คนขับแต่ละคนเนี่ยรักษารถดีครับ อ๋อเกี่ยวขึ้นมาแล้วเกี่ยวขึ้นมาแล้ว งานโยนพี่น้องงานโยน โยนให้กันอย่างเดียวครับ สิบล้อหมดสิทธิ์แล้วครับ ขอขึ้นถ่ายคลิปก่อนพี่น้อง อันนี้น้ำทอนครับ ครึ่งหนึ่งมาจากเขาขาดที่จะไป อำเภอน้ำโสม พี่น้องไหลมาจากอำเภอบ้านผือ อำเภอกลางใหญ่ ตำบลกลางใหญ่พี่น้องนี่ ไหลสู่ลงแม่น้ำมงแล้วก็ไหลสู่ลงแม่น้ำโขงครับแม่น้ำแถวบ้านผมจะไหลลงสู่แม่น้ำโขงหมดพี่น้อง หัวหน้ามาสร้างโด่งมาหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้ โอ้แม่นบ่ ไม่ใช่พี่น้อง งานโยนงานโยนครับ บรรยากาศลมมาแล้วฝนจะตกแล้วพี่น้อง เป็นดินทรายนะพี่น้องนี่